นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ
ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตติตาไมหังมาทเกเตมุเนสราสิเสปเตติโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทางคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกนาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสานเตเปติภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงภโวกุมารกาสโปเทโรมเหส เจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิตาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตันจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานานาวรสังยุตาสาตาปาการรังกตาวาตเปตาทิสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาจามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจารามิชินปัญชเรติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สหหวยยังเอหิอัคคชายะอัคคชาหิสหหิโตเอหิมะมะกุญเนสจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุสสานังอุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิอัคคชายะอัคคชาหิสหหิโต เอหิมะมะกุญเนสจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุสสานังอุอะคหะนิมิตตัง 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 สหหวยยังเอหิอัคคชายะอัคคชาหิสหหิโต เอหิมะมะกุญญสัจจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุสสานังอุอะคหะนิมิตตัง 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 สหหวยยังเอหิอัคคชายะอัคคชาหิสหหิโต เอหิมะมะกุญเนสจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุสสานังอุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิอัคคชายะอัคคชาหิสหหิโต เอหิมะมะกุญเนสจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุสสานังอุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิอัคคชายะอัคคชาหิสหหิโต เอหิมะมะกุญเนสจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุสสานังอุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิอัคคชายะอัคคชาหิสหหิโต เอหิมะมะกุญเนสจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุสสานังอุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิอัคคชายะอัคคชาหิสหหิโต เอหิมะมะกุญเนสจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุสสานังอุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิอัคคชายะอัคคชาหิสหหิโต เอหิมะมะกุญเนสจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุสสานังอุอะคหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิอัคคชายะอัคคชาหิสหหิโต เอหิมะมะ